สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเก๋มาในหมวด สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันในช่วงวิชาการนะคะ วันนี้ครูเก๋มานำเสนอคำหนึ่งคำนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันนะคะลูก อ่า คำนี้เลยค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะลูก มออะมะ รออะระ มะระ มออะมะ รออะระ มะระ อ่า มะระมีลักษณะอย่างไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะลูก แล้วก็มีผิวที่ขรุขระ อ่า นะคะ เด็กๆเคยทานมะระไหมคะลูก มะระมีรสชาติยังไงคะ ขม ใช่แล้วค่ะ ขมเลยนะคะเด็กๆ เรามักจะเอามาใส่อะไรคะ ทำมะระยัดไส้ อ่า นะคะ บางคนก็ทานก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ บางคนก็เอามาใส่ไข่ แล้วก็เอาไปเจียวนะคะ เราก็เรียกว่าไข่เจียวมะระนะคะลูก ค่ะ นะคะ ได้สะสมคำศัพท์เพิ่มอีกหนึ่งคำค่ะลูก คำว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้ที่อ่านไป มะระค่ะ เด็กๆลองไปฝึกอ่านดูนะคะ